กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดตั๋วกาชานะครับผมวันนี้จะเป็น collabo เรื่อง Shaman King นะครับผม ก็คือเรื่องนี้ถ้าบอกว่าผมเคยดูไหมครับไม่เคยนะครับผมแต่ว่า ผมเคยเห็นโปสเตอร์แบบผ่านๆนะครับผม ก็คือผมแค่เห็นแบบโปสเตอร์นะครับผมแต่ว่าถ้าบอกว่าผมเคยดูไหมไม่ครับผม แต่ว่าที่มันน่าสนใจนะครับผมก็คือ combo ความสามารถนะครับผม หยุด5วินะครับผม หยุด5วิโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดนะครับผม เอาแล้วครับเราก็จะมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรถ้าบอกว่าผมอยากได้ตัวอะไรเหรอครับแน่นอนครับพระเอกอยู่แล้วครับ <laughs> พระเอกอยู่แล้วนะครับ พระเอกแล้วก็ ตัวจุนนะครับผม จุนแล้วก็กับตัวพระเอกนะครับโย นะครับผมโอเคนะครับเราก็จะมาเปิดกันนะครับผม ก็คือตัวผมจะเน้นเป็นการเปิดด้วยตั๋วเป็นหลักนะครับผม ส่วนตั๋วกาชานะครับผมจะเน้นเอาไว้เปิดเกียร์นะครับผม ยกเว้นว่า collabo นั้นจะเป็นตัวที่ผมต้องการนะครับผม แต่ว่ารอบนี้ก็คือ ผมไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับผมแค่เคยดูในโปสเตอร์นะครับผม ก็คือ แต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือ combo นะครับผม เพราะว่าตัวผมก็มีเอลิส ตัวผมก็จะมีเอลิสแล้วก็กับเจ็ตแสงนะครับผมก็คือเจ็ตแสงจะเป็นตัวเหนือนะครับผมส่วนเอลิสก็คือหยุด5วินะครับผมโอเคนะครับเราก็จะมาเปิดสุ่มกันเลยนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไร มา เปิดกันก่อนเลยนะครับรอบแรกว่าเราจะได้ตัวอะไร เปิดกันเลย ได้ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห โหนี่นักดำน้ำเอามาทำไม เปิดต่อเลยนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โห บาวทีเล็ก เปิดกันต่อเลยนะครับผม โอ้โหไม่รีรอแล้วนะครับ ผมขอออกไปตั้งหลักก่อนนะครับ ไม่ใช่ตั้งหลักนะครับผมขอเปลี่ยนหน้าทีมก่อนนะครับผม รู้สึกว่าหน้าทีมอันนี้จะไม่ค่อยดีนะครับผม เอาเป็น ตัวไหนดีเนาะเอามาขึ้นเป็นด้านหน้าก่อนนะครับผม เอาเป็น ตัวไหนดีนะครับ เอาเป็นตัว นี่ไงเซลลี่ปั๊มบึ้ม เซลลี่ปั๊มบึ้มนะครับผมโอเคนะครับเรามาเปิดกันต่อเลยนะครับผม เรามาลุ้นกัน เปิดไปเลยอย่าไปลีลานะครับผม เพราะตอนลีลาบางทีก็ได้นะครับผมหรือบางทีก็ไม่ได้นะครับผม ปัง แดงโหมาเลย แดงโหมาเลยนะครับผม โอ้โห รู้สึกถึงความเกลือเกลือชิบหาย มาดิมาดิมาดิมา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  โอ้โห โคนี่ดังโงะ ลองเปลี่ยนมาสู่มันนี้สักหนึ่งครั้งหน่อยก็ดี อย่างน้อยก็ขอโย อย่างดีต้องเป็นโย หรือจะเป็นจุนก็ได้ โอ้โหโคนี่ ไม่ได้นะครับผมมาเรามาเปิดตัวเพิ่มโอกาสกันต่อนะครับ ที่ผมต้องการก็คือโจ หรือจุนนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับตัวที่ผมไม่ค่อยอยากได้นะครับโฮโลโฮโลนะครับผม สวย ถ้าหากเปลี่ยนเป็นเจมมืดก็คงดีนะครับผม <laughs> สวยมาก ตัวเจมเนี่ยมาบ่อยเหลือเกิน ถ้าหากเปลี่ยนเป็นเจมมืดก็คง สวยบนมาก ติดใบเหลือง ต่อไปใบแดง ใบแดง ต่อไปก็ใบดำ <laughs> ใช่แล้ว เอาแล้วครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับขอให้ได้ทีเถอะ โอ้สวย สายเขียวชัดๆเลย เอาไม่ออกมาก่อน 1 2 3 4 5 6 เดือนนี้เป็นเดือน6นะครับผม1 2ไปแล้ว3 4 5 6โอเคนะครับเหลืออีกกี่รอบผมก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะเหลืออีก6รอบนะครับผม โอ้โหไอดีหลักจะได้สักตัวไหมเนี่ย บอลเล่สวย จะได้ไหมนอครับจะได้ไหมนอ ขอให้ได้ทีเถอะ เหมือนว่าผมเก็บตั๋วแบบตั้งนานแล้วนะครับผม เก็บตั๋วมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้นะครับผม รู้สึกว่าผมเก็บตั้งแต่รอบโคลโบที่แล้วนะครับผมรู้สึกชื่อเรื่อง มหาศึกคนชนเทพนะครับผมก็คือเรื่องนั้นนะครับผมเคยดูนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมนะครับ ตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับผมก็คือเรื่องนั้นนะครับก็คือ มันจะเป็นแนวต่อสู้แบบล้วนๆนะครับผมแล้วก็แนววางแผนนะครับผมก็คือจะเกี่ยวกับ มนุษย์จะเกี่ยวกับมนุษย์ กับเทพนะครับผมก็คือจะมาไฟท์กันนะครับผม แต่ว่ามนุษย์นะครับกับเทพนะครับก็จะมีตัวก็คือจะมีตัวละครแบบว่า ต้องมีทุกคน ต้องมีทุกคนรู้จักนะครับผมอย่างเช่นอดัมนะครับพ่อของพวกเรานะครับ พ่อของพวกเราอดัมนะครับผม หรือว่าจะเป็นอคัวใช่ไหม ใช่ไหมวะ ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็คือ ผู้ที่ใช้น้ำนะครับผมประมาณนั้นนั่นแหละ โพไซดอน โพไซดอนนะครับผม โอเคนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับผมรอบนี้ ว่าจะได้ไหมผมเก็บตั๋วมานานนะครับผมแต่ว่าผมก็ไปเปิดธาตุมืดเหมือนกันนะครับผมไม่สิ แสงมืดเก่านะครับผมก็คือผมไปเปิดประมาณ 50 ถึง 60 ใบนะครับสุดท้ายใช่ครับไม่ได้อะไรเลยครับรอบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า อีก3ครั้งสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ได้เซ็งเลย ถ้าไม่ได้เซ็งเลยนะครับผม ID หลัก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด ID รองก็ได้นะครับผม แต่ ID รองก็คือแอปโคนตอนนี้มันมีปัญหานะครับผม ก็คือมันไม่สามารถเข้าได้นะครับผมก็คือแอปโคนนะครับ ช่วงนี้ก็เลยต้องเปลี่ยน ID กลับไปกลับมาจนผมเวียนหัวมากเลยนะครับเนี่ย ก็คือตัวผมก็เล่นเกมหลายเกมนะครับผมมีเกม LINE Rangers Genshin Impact Dead Arise นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ Dead Arise เขากำลังปิดปรับปรุงนะครับผม หรือก็คือเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนการเล่นใหม่หมดนะครับผม แต่ว่าผู้เล่นคนเก่าที่ยังไม่ได้ลบเกมนะครับผมก็ยังเล่นได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ยังเล่นได้แบบ ปกตินะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะมาเปิดกันต่อเลย อีก2รอบสุดท้าย โอ้โห อย่างน้อยก็ขอเป็นจุนหน่อย จุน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  โอ้โห โอ้ย เปิดไม่ได้เลยนะครับผม รอบสุดท้ายแล้ว จะได้หรือเปล่า อือหือ โอ้โห ก็ยังเป็นไฟนะครับผม ทำไมคือไม่เป็นโย ธาตุไฟก็โยใช่ไหมวะ ใช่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  โอ้ เซ็งเลยนะครับผม ไม่ได้นะครับผม โอ้โห อยากจะรู้จังว่ามีตัวอีกไหม โอเค มีอยู่นะครับผม อันนี้มีไหม อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลย ในนี้ล่ะ โอเค อันนี้มี1อัน โอเค เปิดได้อีก2รอบนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ต่อไปเอาเป็น นี่ไปเลยธาตุมืด นี่ บิน เซลลี่หม้อบิน ผมปั้นแม็กไปตั้งนาน นานมากแล้วนะครับผม เซลลี่ธาตุมืด มา แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอทำสูตรก่อน ก็คือบางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติดนะครับผม ก็คือบางทีจะได้ มันก็ได้เองนะครับผม ประมาณนั้น แต่ว่าแค่ทำแบบ ทำให้สบายใจ นะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะมาเปิดต่อเลยนะครับ มา โอ้โห งั้นขอโยเลย โย โย หรือเลน จะโยหรือเลนก็ได้ แต่อย่างดีก็ขอเป็นจุน ไม้จริงๆให้ไม้ สวยพี่สวยนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม จะได้หรือเปล่า มาดิครับมา จบไปด้วย ตัว7ดาวงี่เง่ามากเลยนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเกลือมากเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับโอ้โหเกลือมากเลยนะครับผม แล้วเจอกัน